อันนี้มันเป็น
ไหนมานั่งอะไรกัน
อันนี้มันเป็นที่ใส่ป๊อปคอร์นครับ
ไก่อยากกินไก่ หลอกหลอกหลอก
เพื่อนอยู่เหมือนผีเลยอะไฟอะ
เดี๋ยวพี่สมัยจะไปกับกินฝากบอกด้วยคุณอะไรด้วยพี่มา
ไปดูไหน
ใช่เราจะลงไปกินยำข้างล่างเราจะกินยำเจ
ทำไม มันค้างวะผู้หญิงผู้หญิงค้าง
นะ เออเดี๋ยวกิน <laughs> กินไปสองกล่องอะไร
ลองค้าง
ไม่ไม่พี่เจนน่าจะกลับไปแล้วมั้ง มีพี่ เอฟ ซี ตักให้แล้วก็จะไปกินเองด้วย
เก็บผักให้หน่อย
มาค้างใช่ แล้วใดๆก็คือสีสีมาร์คสี light มาร์คกับสี light ไมค์คือต่างกันมาก เราจะไปค่ายพี่มาร์คกันนะ
ทุกคนทำไมไม่ทำ พี เค ที่เป็นแบบเป็นสิบห้านาทีเลยอ่ะ ค้างของสมัยก็ค้างแล้วมันจะ
จริงเหรอ
เออ มันเปลี่ยนกันค้างหรือเปล่า
ไปฝั่งนั้นหน่อย สั่งเยอะไปไหมไม่
แต่เขาทำจมูกเขาจะกรีดใต้นี้เราใช่ไหม
ไม่ค้าง
ใช่ไหม
อ๋อของสมัยสมัยไม่ค้างเหรอของแต่ของสมัยมันค้าง
ค่ะ อุ้ย อุ้ย คนทักมา
ทีมคือการใส่
ค้างหนักไหม
ดูค่ะ
ขออนุญาตถามนะคะทำไมพี่มาร์คกับพี่มินเลิกจิ้นกันครับไม่ได้เลิกจิ้นกันนะครับ
ฮะ
<laughs> มีคนถามว่าเพื่อนเพื่อนพี่มาร์ค
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ของมาร์คมันค้างว่ะ ไม่ค้างร่างสอง
คุณตั้งนะคุณตั้งแล้วก็คุณทำคุณทำอันนี้
มันค้างอ่ะ กระตุกอ่ะ
แล้วก็ใส่ของนี้ด้วยของนี้ด้วย
ก็พี่มินกลับบ้านครับจะถ่ายยังไงล่ะ
ใจเย็นนะ
เอาเอาเอา เอา อารมณ์แล้วอารมณ์แล้ว
ไม่จะให้ไปถ่ายที่ที่มุกดาหารเลยไหม
น้องกิน
อะไร
กินน้ำไหน
กินแล้ว
ไปกัน
แต่ว่าเอาพวกหมูใส่น้ำเนี่ยพวกซีฟู้ดใส่เนี่ย
กินน้ำนี้ด้วยไง
เดี๋ยวไม่น่าจะไม่ได้ไลฟ์ต่อแล้วค่ะถ้าหมดเวลาก็คือเดี๋ยวไม่จะลงไม่จะไปเอาของที่ค่าย
ก็มี คนที่ว่าสาวโบ ตัวส่วนคุณบอกเข้าใจ
แล้วก็จะลงไปกิน
มาฟนก็ใส่
ยำ
หาผู้ใดบ่ได้
เขาเรียกอะไรกู
อยากหาว่า
หิวตอนนี้หิวแบบหิวหิวเลยหิวแบบหิวเลยอ่ะ เป็นไรพี่ต้องรถขอบคุณนะคะ
สวยจัง
ถ้าจะพูดเอาคน
นี่ได้กี่ดาวไหมห้าดาวไหม เจ็ด
ขี้เกียจกูขี้เกียจบอก ไปกับใครคะเนี่ยก็ยังดูเลย ยังมีซีรีส์
เจ็ด
กุงหลังใส่จกมาฟ้องพี่โฟนแน่เชิญเลยครับไปฟ้อง
ใจเย็น
ฟ้องเรื่องอะไรอ่ะไม่ไม่ฟ้องฟ้องเรื่องอะไรก่อน
ฟ้องเรื่องไม้ไง
อะไรนะ
เมื่อกี้ไม้พีเคกับโฟนมาครับ
แต่อีเพื่อนมึงกินแบบว่า ยังไม่ทันสุกเลย ยังไม่สุก
น้าแป้วมารับน้องไปกินกันที่อ่ะ
น้าแป้วกลับบ้านแล้วนะเมื่อกี้
แล้วอยู่กันกี่คนนี่ตอนนี้
ตาม ถ้าเราไปมากูไม่รู้ว่ากูกลับยังไง
จริง
ทุกคนยังไม่อาบน้ำ ฟ้องแป๊กฟ้องเรื่องอะไรครับ
และในจีตอนถึงเลย
ตะวันตา
โอ้ยเด็กน้อยค่ะเด็กๆฟ้องได้ทุกไร <laughs>
อุ้ยจุก
มึงจุ้ง
มันจุกแล้วทุกคนนี่คือ lobster
อยากกินจุ้งเหรอ
ใช่แล้ว ลมหนาวพัดมาสีในห้อง
โอ้ เจ้า เออ เสียงแหบ
เจ็บตรง
ตรงนี้ยังมีใคร เออ
ฮัลโหลนะแม่
โทรหา โอ้ เออ
โอเคได้แล้ว
นะ
กายนภา
ครับ
แสดงว่ามาสามเหรอ
ไป
เดี๋ยวมา
คิดค่ะ
ไม่ไหน
อยู่ข้างหลังพี่บ้างไหม
ขอเชิญเธอ
เดี๋ยวพี่ตัวไปหา
ที่ชื่อ กลัวฉันกลัวว่าจะ
มาขอบคุณนะครับ
ไม่มาก
นะมึงจะนอนคือกัน พี่สมายกระตุก
กลัวฉันกลัวโอ้ยเสียง <coughs> พี่สมากระตุกจริงเหรอคะ
อยู่วันนี้
แต่ของไมค์เป็นมากระตุกนะของไมค์ไม่กระตุก มากระตุกอะมากระตุกอะมากระตุก อย่าไปอยากจะอีได้อย่าไปอยากจะอันละถ้าตัวยังอยากจะนั้นละจะปันเลยอยากจะได้ถ้าตัวยังอยากจะอีปันก็จะ
อะไรนะไม่ได้ยินเหรอ พี่บ้าขอบคุณ
ของสมัยค้างเอา
สมัยค้างเห็นไหม สมชายค้าง ใครคือสมชาย
ทำไมค้างเหรอ
กุ้งอร่อยมากเลยอ่ะ
จะนั้นเป็นก็จะยันละแต่นาง
ผัดพายุ
หายยัง
เอา ก็ได้นะ
ถ้าตัวยังอยากจะอีจะอันละ
ไม่เหลือตังค์แล้วเดี๋ยว
นี่อีกเจ็ดนาทีเดินไลฟ์เดินไปด้วยกันเลยนี่
หายแล้วหายแล้ว
เรียกเด็กมาแล้ว เป้ากับเสื้อให้หน่อยใส่เสื้อคลุม เห็นเธอยังยืนอยู่ตรงนั้น แต่ฉันก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ และเห็นว่าเธอน่ารัก พี่มาร์ค
เอาปลามากินชาบูเร็ว
ขอร้องไห้ เอาไป
มาเร็วเพิ่งกินเนี่ย
อยากกินด้วย ไปกินที่ไหนพุงกลมเหรอ
พุงกลมใช่อร่อยมาก
ไปกินที่พุงกลมเหรอ
ชวนลอยชวน
ใช่ พี่เมจิฝั่งนู้นแล้ว
ใส่เสื้อผ้าเลยนี่
มีคนมีคนด่าผัว
แต่ว่า
คุยไง
ไป ไป
ไม่ได้แขกหรอก
ไป ไม่เสร็จหรอกเอาไปด้วยนี่เดินอีกห้านาที
แม่มาฝากฝั่งนั้นให้น้อง อะไรวะ
ใส่เสื้อคลุมแบบตัวเบลอ เห็นเธอยัง
เฮ้ยเบบี้
อยู่ตรงนั้น
เอาอะไรหมดเลยเหรอ
ฉันมาร์คนี่เรา พี เค เสร็จยังนี่
เราไม่ได้ฉีกกันเมื่อกี้เราไม่ได้
เสื้อใหญ่ใหญ่มาก
ใช่เลยครับ
ไม่ชอบ